สวัสดีค่ะ มาพบกับนานาสาระ by สะเร็นนะคะ จากที่เรามีพื้นที่ 5 ไร่ ปรับเปลี่ยนเป็นโคกหนองนา ทำการขุดเสร็จในเวลา 5 วัน เราก็ได้โคกหนองนา หลังจากนั้นเราก็เริ่มปลูก ไม้ป่าเลยนะคะ ช่วงที่ขุดนี้เป็นช่วงเมษา ถ่ายคลิปลงในเดือนสิงหา ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ น้ำของเราก็เต็มสระเลย ล้นมาจนถึงตะพักแล้ว ขอบด้านข้างจะปลูกเป็นไม้ป่าสลับกันไปนะคะ ไม้ป่าเราจะมีหลายชนิด ปลูกคละคละกันไปค่ะ ด้านข้างนี้เราจะปลูกห่างจาก นาของเพื่อนบ้านประมาณ 4 เมตร ส่วนขอบขอบสระเราจะลงเป็นหญ้าแฝกนะคะ ลงเป็นหญ้าแฝก อันนี้พามาดูต้นสักค่ะ ต้นสักเป็นไม้ป่าที่โตเร็วมาก ตอนซื้อมาก็ต้นประมาณ 50 เซนนะคะ จากใบแรกนี้ แต่ตอนนี้โตเป็นเท่าตัวเลยค่ะ ผลิใบมา สวยงาม ส่วนด้านหลังของนา เราก็จะปลูกเป็นไม้ป่าผสมผสานกันไป มี สักทอง ประดู่พยูง มะฮอกกานี ยางนา มะค่าโมง ไม้แดง ปลูกคละกันไปเลยนะคะ แต่มาสังเกตดูจะพบว่า ต้นสักนี้จะโตเร็วเลย โตเร็วกว่าไม้ชนิดอื่น ต้นนี้เป็นต้นสักทองนะคะ นี่ก็เป็นประดู่ค่ะ ยางนาจะรู้สึกว่าจะโตช้า ส่วนพื้นที่ ขอบๆนี้เราก็จะทำเป็นถนน อีกด้านหนึ่งของ นานี้ก็จะปลูกไม้ป่าเช่นกันค่ะ อันนี้เป็น ต้นประดู่นะคะ สวยมากเลยต้นโตขึ้นมาก จะปลูกพยูงสลับกันกับประดู่ ส่วนด้านข้างที่ติดรั้วนี้จะปลูกเป็นต้นฝรั่งนะคะ แซมกันกับ ผักหวานป่า ในบริเวณโคกนี้เราก็จะทำที่ระบายน้ำให้ไหลลงไปสู่นาของเรา บนนี้จะเป็นไม้ป่าหมดเลย ก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่ปุ๋ยคอกให้เข้าด้วยนะคะ นี่เป็นมะฮอกกานีโตเร็วมาก มีลำต้นที่ตั้งตรงเลยค่ะ ทำเป็นร่องน้ำเล็กๆนี่นะคะ ให้ไหลสู่นาเรา ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีต้นตายนะคะ นี่เป็นไม้แดง ไม้แดงตอนที่เราซื้อมาต้นประมาณคืบหนึ่ง ตอนนี้เขาโตเร็วมากค่ะ แผ่กิ่งก้านสาขาเลยนะคะ ในระยะเวลาประมาณ3เดือนกว่า ปลูกเป็นไม้ป่า ยาวไปจนถึงด้านหน้าเลย อันนี้เป็นไม้แดง ข้างล่างก็จะมีผักหวานป่าค่ะ ให้เขาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าจากการดูศึกษาข้อมูลจากคลิปของเพื่อนๆ ก็ว่าไม้แดงจะชอบ ผักหวานป่าเนี่ยชอบอยู่กับไม้แดง ส่วนนี้เป็นต้นประดู่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เกือบเท่าเอวเราแล้ว จากต้นที่เราเอามาปลูกก็เพียงเล็กๆ ลำต้นเขาก็ใหญ่ขึ้น ดูแล้วชื่นใจมากเลยค่ะ โตเร็วมาก ก็มาดูแลหญ้าข้างๆให้เขา อันนี้เป็นพยูง พยูงก็แผ่กิ่งก้าน แข่งกันโตเลยค่ะ สวยเช่นกันนะคะ ที่นานี่ก็จะขุดสระอยู่3สระนะคะ ตรงนี้เป็นนาเราจะมีพื้นที่อยู่ประมาณเกือบ300 ไม่ถึงไร่นะคะ 300 ตารางวา จะทำนา หยอดผสมกับนาดำนะคะ เพราะว่าหยอดไม่ทันค่ะ ฝนมาพอดี ก็เลยได้ไปเอา ต้นกล้าที่เราหยอดไว้มาเป็นทำเป็นนาดำ สวยนะคะ ถ้าทำนาดำจะสวยมาก อันนี้เป็นต้นประดู่นะคะ สวย ข้างๆก็จะมีมะละกอมีฝรั่งปลูกผสมผสานกันไปเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมาก ค่ะ และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ